ขอภาวนานะไม่ให้พ่อมีเมียน้อยแล้วกัน แค่นั้นเลย แม่มึงอ่ะอีตุนแม่มึงอ่ะไม่เคยมาเลย มึงมั่นใจเลยว่ามึงจะสู้ทุกอย่างเนี่ยเพื่อผู้ชายคนนั้น เพื่อไอ้ชอ ถ้ามึงจะบอกว่ากูปากแจ๋วเออกูปากแจ๋ว กูไม่รู้นะว่ามึงมีดีอะไร แต่สำหรับกูกูพ้นแล้ว
หลังจากเหตุการณ์ที่กิ๊กรุ่งนภาหมอลำลูกทุ่งชื่อดัง ได้ออกมาไลฟ์สดแฉ สาเหตุที่ต้องจบชีวิตคู่กับสามี โดยสาเหตุเกิดจากปัญหาหนี้สินของครอบครัวฝ่ายชายที่มีไม่รู้จบ ถูกอีกฝ่ายนอกใจถึงขั้นโทรเคลียร์กับสาวมือที่ 3 ที่อ้างว่าท้องกับสามีของเธอ ดูเหมือนว่าเรื่องราวจะยังไม่จบ เพราะกิ๊กได้มีการฟ้องร้อง และได้ขึ้นศาลเป็นที่เรียบร้อย ไปฟังเจ้าตัวเล่ากันดีกว่าค่ะ
เหตุการณ์มันมีอยู่ว่า มันเป็นการ ไปศาลไคฟงรอบที่3เนาะ
ใช่
รอบที่3การสืบพยานต่อจากรอบที่แล้ว
ใช่
เป็นการสืบต่อจากรอบที่แล้ว ซึ่งสืบค้างไว้พอช่วงนั้นนะมันช่วงสงกรานต์แล้วมันมีวันหยุดอ่ะก็เลยสืบกันต่อ พอเข้าไปปุ๊บอันดับแรกเลยสิ่งที่ทุกคนลุ้นแน่ๆเลย ฟังไว้นะ อีพวกของเพื่อนกองเชียร์ของพวกมึงหรืออีตุ่นที่มึงฟังอยู่วันนี้มึงควรดูไลฟ์กู เพราะกูรู้ว่ามึงดูไลฟ์กูถึงกูมึงต้องมาย้อนดูแน่นอนแล้วมึงย้อนดูได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะกูไม่ลบ มึงควรมาฟังไลฟ์นี้กูมึงควรมาดูไลฟ์นี้กูเพราะไลฟ์นี้มีสาระสำหรับมึง กูบอกได้แค่นั้น แล้วบอกไว้ก่อนนะคะคันผู้ใดสีดาทำไมไม่จบนั่นนู่นนี่ กูบอกเลยว่าคันดากูมากกูดาขึ้นค่ะ บอกเลย ไม่สนลูกใครค่ะสิ่งที่เราปรารถนาที่จะเห็นคือหนึ่งเลย พยาน คำว่าพยานนี่จำเลยนี่เวลาเบิกความนี่เขาก็เอิ้นพยานไหมค่ะ คือตุ่นนี่ก็คือพยานนะเขาก็เรียกพยานนะเขาเรียกพยาน
อ่า
กิ๊กเขาก็เอิ้นพยานต่างคนต่างเรียกพยานเขาก็เรียกพยาน
ใช่
ทุกคนต้องฟังอย่างนี้ ตามความเข้าใจนะ พยานนี่คือรวมหมดเลยนี่คือพยานต่อให้เป็นจำเลยเป็นโจทก์ในศาลเขาเรียกพยานณที่นี้คือตอนที่นาง ลงชื่อไว้ว่าจะมีพยานปากไหนมาบ้างนั่นนู่นนี่ซึ่ง พยานในนั้นหนึ่งเลย ก็คือมัน ก็คือจำเลยมันก็คือจำเลยสอง ขอแทนตัวไอ้ชอเนาะไอ้ชอ ก็คือผัวมัน ผัวปัจจุบันมัน ไม่รู้ว่าผัวคนที่เท่าไหร่แต่ผัวปัจจุบันมัน สาม คือเพื่อนมัน เพื่อนมันนี่ไม่รู้ว่าคนไหน สี่ที่ติดใจมากคือพี่สาวไอ้ชอ ไม่ได้พูดลอยๆทุกอย่างที่พูดขึ้นไม่ได้พูดลอยๆแล้วจำไว้ว่าที่เฝ้ารอวันนี้คือ พี่เอชอยแม่งมึงทำไมไม่มา มึงลงชื่อเป็นพยานทำไมมึงไม่มา แล้วเรื่องของเรื่องนะกูจะบอกมึงให้นะแม่มึงอ่ะอีตุนแม่มึงอ่ะไม่เคยมาเลย แม่มึงอ่ะไม่เคยมาเลยแต่มาดูบอลนี่มา แต่เวลาลูกขึ้นศาลมึงโดดเดี่ยวมากหน้าบัลลังก์วันนี้กูสงสารมึงมากแล้วกูสงสารทนายมึง ทนายมึงน่าสงสารมากที่มีลูกความแบบมึงปวดหัว กูบอกให้ คันคนเป็นเมียหลวงคือกิ๊กบอกออกมาเป็นกระบอกเสียงแบบเนี้ยกิ๊กถามก่อนว่าเมียหลวงบางคนหอดกับบ่กล้าสู้จอยบ่ฮู้ว่าสิสู้แบบใด เออ พวกมึงบ่ฮู้อะขอภาวนานะไม่พ่องมีเมียน้อยแล้วกันแค่นั้นเลย ถ้ามึงจะบอกว่ากูปากแจ๋วเออกูปากแจ๋วพอด่ากูไว้เยอะเหมือนกันกูก็ด่าคืนค่ะแค่นั้นเลย มันน่าสมเพช มันน่าสงสารเพราะอะไรรู้ไหมฝั่งหลวงเนี่ยแม่ก็ไปพ่อก็ไป น้องสาวไปอีกสองคนพยานสองปากมือนี่พยานสองปากสามกับพี่หลวง ลูกชายก็ไป หมู่ เพื่อนอดีตสามีก็ไปหาแฟนคงแฟนคลับไปรออยู่ที่ศาลไคฟงไปรอให้กำลังใจอีตุ่นมึงมีใคร มึงมีใคร แม่มึงยังไม่ไปเลย แล้วกูถามก่อนนะมึงมั่นใจเลยว่ามึงจะสู้ทุกอย่างเนี่ยเพื่อผู้ชายคนนั้นเพื่อไอ้ชอเป็นกูกูบ่สู้ ย้อนหยังหูบ่มันไม่ได้สู้เพื่อมึงเลยค่ะ นี่ยังสงสัยนะว่ายังพูดกับตัวเองยังพูดกับพี่เก่งเลยนะว่าพี่ หนูอยู่กับผู้ชายคนนี้มาได้ยังไงตั้ง5 ปี 6 ปี มึงสู้เพื่อใครตุน มึงสู้เพื่อใครอีมามึงสู้เพื่อใคร ผู้ชายเขาสู้เพื่อมึงไหมเนี่ยถ้าศาลตัดสินเนี่ย ถ้ามึงได้จ่ายเงินนั่นนู่นนี่มันมาช่วยมึงไหม มันมีแต่แหบมึง และประเด็นวันนี้คือหลักๆเลยคือเขาต้องการความชัดเจน คือมึงบอกว่ามึงไม่รู้มึงก็ต้องไขข้อสงสัยตรงที่บอกว่ามึงไม่รู้ว่าเขามีลูกมีเมีย มึงไปเรื่อยทนายมึงก็ไปเรื่อย แล้วมึงแต่งตัวไปมึงไม่ให้เกียรติศาลนะวันเนี้ย มาชุดลูกไม้กูถามก่อนกูนั่งอยู่ข้างกูมองหน้ามึงเนี่ยคนหาแล้วกูถามจริงๆนะมองข้างๆเนี่ยโหนกบังจนไม่เห็นจมูกจนไม่เห็นดัง อีเพื่อนกองเชียร์มันอีผมสั้น อีมนุษย์ป้าเนี่ยเดี๋ยวจะโดนกูถอนงอก ไปทำไม แสลนไปทำไม ทำทายิ้มใช่แบบจะทำกวน กูกวนตีนคืนค่ะ กูบอกให้ระวังโดนกูถอนงอก ฝ่ายหลวงเบิกความต่อถามติงนั่นนู่นนี่ เวลาที่เขาพูดถึงความชั่วมึงสามารถนั่งหัวเราะคิกคิกคิกได้อะ มึงมันไม่ใช่มนุษย์กูภูมิใจนะ ที่กูเกิดเป็นลูกพ่อลูกแม่กูพ่อแม่สอนให้กูไม่ให้กูไปเป็นเมียน้อยใคร แล้วฟังไว้นะไอ้พวกที่มันบอกว่ามึงเป็นบ้าพอได้แล้วอยู่แบบสงบเงียบอย่างนั้นอย่างนี้ มันยังเงียบไม่ได้เพราะเรื่องมันยังไม่จบค่ะ กูไม่รู้นะว่ามึงมีดีอะไรแต่สำหรับกูกูพ้นแล้ว กูหมดกรรมกับผู้ชายคนนี้แล้ว มึงรับกรรมต่อนะ มึงจะเอาประเด็นนี้ให้ได้ว่าหนูไม่รู้ค่ะว่าเขามีทะเบียนสมรสแต่มึงรับหมดทุกอย่างแล้วค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างจบแล้ว รอคำพิพากษาวันที่ 1 กรกฎาคม มึงตุยแน่ บอกว่ากูเนี่ยไลฟ์สดแล้วทำให้สังคมเกลียดชังมึง กูไม่ได้เอ่ยชื่อมึงเลยค่ะ มึงแสลนออกมาเสนอตัวเองค่ะ ถ้าศาลตัดสินให้มึงแพ้ แล้วมึงต้องชดใช้ค่าเสียหายกู กูถามก่อน มึงจะทุ่มเท มึงอยู่ดีๆ มึงอยู่ดีไม่ว่าดี พากีมาทรมาน มึงจะต้องมาเสียเงินเพื่อผู้ชายคนนี้ แล้วผู้ชายคนนี้เขาสู้เพื่อมึงไหม เขาสู้เพื่อมึงหรือเปล่า แม่มึงอะทำไมแม่มึงไม่ไปบ้าง กูจะได้ถามแม่มึงว่าภูมิใจไหมคะคุณแม่ ที่เลี้ยงลูกมาแล้วไปเป็นเมียน้อยคนอื่นด้วยความภาคภูมิใจ กูจะถามแม่มึงอย่างนี้ มึงเข้าใจคำว่าทัวร์ลงยังทีเนี้ย ถ้าคนดีจริงทัวร์จะไปลงมึงไหม ถ้ามึงอยู่เฉยๆทัวร์จะไปลงมึงหรือเปล่า ใครหัวล้านยกมือขึ้นจ้า มื้อนี้มึงอะหัวเถิกขึ้นไปพี้ละค่ะ คิดมาก คนห่าอะไรกูถามจริง ตาแล้วก็โหนกเลย แหกกฎฟิสิกส์ทุกอย่าง น้ำตาไหลนี่ ไหลออกหู ปกติมันต้องไหลลงนี้ มึงแหกกฎฟิสิกส์เลยค่ะ สวยมากมั้งมึงอะ เออ ทำบ้างนะ รู้จักหมอบ้างนะมึง ถ้าเมียน้อยมันไม่แสลนนะ กูไม่ออกมาอย่างนี้หรอกค่ะ ทำไมถึงยังไม่จบ ก็มันจบไหมล่ะ มึงดูมันมั่นหน้าดิ มั่นใจกูไม่ว่าหรอก แต่มึงมั่นหน้าดิ มึงต้องโดนกู คนอย่างมึงไม่ต้องเจอคนอย่างกู กูบอกมึงนะตุ่น มึงเสียชาติเกิด มึงเกิดมาเป็นผู้หญิง แทนที่มึงจะทำให้พ่อแม่ พ่องแม่งภูมิใจ ที่เลี้ยงลูกมาได้ดิบได้ดี ไม่ใช่เลี้ยงมาให้เป็นเมียน้อยเขา บ๊ายบายนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันค่ะ See you again next time โอเค นะ ไปแล้ว <laughs> บ๊ายบายนะคะทุกคน ไปดูละครกันนะคะ เดี๋ยวกิ๊กก็จะไปกินข้าว ขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะคะ วันนี้กิ๊กเข้มแข็งขึ้นมากแล้วค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะ แล้วผู้ใดบอกว่าข้อยเป็นประสาท ไอ้พวกที่ด่าข้อยเป็นประสาทนะ มึงมั่นใจบ่ มึงบอกให้กูไปพบกรมสุขภาพจิต อย่าให้กูเห็นนะว่าไปแล้วไปพ้อมึงพร้อมอะ เออ แค่นั้นเลย ทุกคน See you again นะคะ บ๊ายบายค่ะ